สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้มาที่ เขื่อนลำตะคองนะครับ โรงผลิตไฟฟ้าเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้มากับรถทัวร์ของ ประทายสมันนะฮะ มากับทีมของ คณะครู นะครับของ อำเภอลำดวน นี่นะครับ มาเด้อ มาถั่วลำตะคองนะฮะ อันนี้เป็นโรง ไฟฟ้า ลำตะคอง ชื่อว่าโรงไฟฟ้าลำตะคอง ชลวัฒนานะครับ แดดร้อนมากนะฮะเดี๋ยว ยังไงก็ ไปว่ากันนะครับ ให้ดูความสวยงามของเขื่อนลำตะคองนะฮะ เป็น ที่เก็บน้ำของโคราชนะครับ นะฮะ ก็ตรงนี้ก็นำ น้ำมาทำเป็น ไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เป็น ร้านอาหาร เรือนชายน้ำนะครับโอ้มีซุ้ม สวยงาม นะครับ เดินลอดซุ้มไป แดดร้อนจัดมากนะครับ ร้านอาหารน่าทานครับน่าทาน นะฮะ เพื่อนๆใคร อยากจะมาแวะ นะครับ ก็เจอสาวน้อยนะครับ สาวน้อยทั้งสามท่าน นะฮะ
สาวเรือน้อย
ทักทาย FC หน่อย นะครับอันนี้ ป้าหงาเรานะครับ
จ้า
อันนี้ คุณพี่บานเย็น <laughs> ฝั่งนี้เรียกป้าคนนี้ฝั่งนี้เรียกพี่
โอ้อย่างนี้ไม่ยุติธรรมเนาะ
นะครับ ไม่ยุติธรรม
<laughs>
อันนี้เลขานะครับ ตุลาการของโรงเรียน ทักทาย FC หน่อยแคท นะครับเป็น สาวสวยประจำ
ยำโรงเรียนมีหนึ่งเดียว
มีหนึ่งเดียวนะครับ
นักยับ
วันนี้ออกมา ตี 5นะครับ แต่กว่ารถจะออกได้ก็6 โมงเนาะ นะครับ มาแวะทานข้าวที่
เตอร์ น่าจะมาตี 4กว่า
ใช่ผมมาประมาณนั้นแหละตี
กว่านิดๆอ่ะ
4กว่า นะครับ มาแวะทานอาหารเช้าที่ นางรองนะครับ ร้าน ข้าวขาหมูนางรอง นะครับ แวะกินข้าวเช้ากันก็8 โมงกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
เอาเห็น มันลำตะคอง
เที่ยงแล้วฮะ <laughs> เที่ยงแล้วอยู่ที่ลำตะคองอยู่ ยังไม่ถึงเขาใหญ่กว่าจะถึง
บ่ายโมง
ร้านอาหารก็บ่ายโมงกว่าเนาะ ช่วงนั้นก็ น้ำย่อยได้ทำงานเต็มที่เราก็
เพื่อสุขภาพ
ได้ นะครับเพื่อสุขภาพ แต่ก็อาหารก็คงสู้รสชาติ คุณพี่ สง่าเราทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
ใช่ถูก
นะครับ
ใช่ถูกต้องเลย
ต้อง ให้กันกินขาหมูก็มาเอาอะไร
สัมภาษณ์คุณพี่หน่อยว่า เป็นไงเมื่อเช้า รสชาติอาหาร <laughs>
<laughs> อา
แต่ผมว่า
อืม ทานได้ค่ะ
ที่มันทานได้เนี่ยเพราะว่าเราหิวนะ ครับแต่ว่าถ้ารสชาตินี่ ผมว่า ก็ยังธรรมดาอยู่นะครับ คิดถึงน้ำพริก
ใช่
ของพี่สง่าเรา
อร่อย
นะครับอร่อยน้ำพริก
ขนาดปลานึ่งแล้วกินไม่ได้เลยเมื่อเช้าอะ
นะขนาดว่า
จืดชืดมากเลยอะ
เขากว่าจะเสิร์ฟให้เราด้วยแหละ
ไม่
<chuckles>
นะ
ใช่หรอกด็อกเตอร์เป็นกับว่า
แคทอาหารอร่อยไหมเจ้าเมื่อเช้าอะ
มันทำเป็นจำนวน
<chuckles>
มากๆอ่ะ ทำจำนวนหลาย
หลายแล้วก็เลยไม
เลยไม่อร่อย
่ถึง
ไม่ถึงเครื่อง
ไม่ถึงเครื่องเนาะ
ค่ะ
ผมว่างั้นแหละ นะครับ
ถ้าสั่งเป็นอาหารตามสั่งควรจะทำทีละ
คือสมมุติว่าเรามาทริปของเรา
นิด
4-5 คนแล้วสั่งมาต่างหากผมว่าอาจจะอร่อยนะ
ๆใช่
อันนี้ทำแบบ
ขาหมู ขาหมูยัง
เชิงหนึ่งหนึ่งแล้ว
ใช้ไม่ได้อะค่ะนิดเดียว
นะ ก็
ถ้าให้เรากินขาหมูก็จะต้องเมนู
ปกตินี่ถ้ากิน ผมมากินขาหมูผมต้องมากินที่ปากช่องอร่อยครับ อร่อย อันนี้ที่แวะไปนี่ขนาด
อืม
ขาหมูนางรองที่ว่าขึ้นชื่อแล้วนะ
ค่ะ
ยังได้รสชาติขนาดนั้นผมว่า
มันเป็นกับอะไรนะ
ครับ
มันเป็นกับทำเยอะเกินมั้ง
เขาว่า เรามาช้า
เรามาช้า
แต่ว่าถ้าเรามาช้าไม่เกี่ยวครับเรามาช้าอาหารก็น่าจะวางไว้รอแล้ว
เกี่ยวไหม น่าจะไม่เกี่ยว ใช่ค่ะ
นี่ หมดไป อย่างแรก นั่งรออีกประมาณ 30-40 นาที
น้ำแกงจืด
อย่างที่สองสามถึงมา
ค่ะ
แกงจืดเขาก็มีแต่น้ำ
ครับ นี่นะครับ
ซดน้ำแกงจืดเราเคยกินที่โรงเรียนทุกวันเลยไม่เอา
นี่คือ เชฟประจำโรงเรียนของเราจะรู้ดีนะครับว่า
รู้อยู่ว่าอาหาร
<chuckles>
รสชาติอาหารเป็นยังไง
ไหน burn ไม่ burn
นะครับ
<chuckles>
ถ้าเชฟชวนชิม
เอ๊ะเขาว่าขาหมูอร่อยก็ไม่เห็นอร่อยเนาะ
ไม่อร่อยเลย
คือ
เออ มันไม่ใช่ขาหมูอะมันเป็นเนื้อสามชั้น
ที่นี่เนี่ย
ใช่
ปัญหาคือที่นี่น่ะ ปกติแล้วผมไม่แนะนำ ไอ้เมื่อสักครู่น่ะ ถ้าจะกินพวก ขาหมู เขาเรียกอะไร ขาหมูหินดาดขาหมูอะไร ที่โชคชัยเขาเรียกขาหมูอะไร ปกติมันใน เดี๋ยวนะ มันชื่อขาหมูอะไรผมแวะกินประจำ แต่ที่นางรองเนี่ยมันจะ ผมเคยแวะครั้งสองครั้งแล้วไม่อร่อย ผมก็เลย ไม่แวะแต่ว่า อันนี้เนาะเขาทาง คณะเขา
ไม่ใช่คนทำเขาตายไปแล้วเหรอ
ก็น่าจะนะครับก็เลย
แล้วให้คนใหม่มาก็เลย
กำลังคุยกันเรื่อง เรามาถึงคนทำตายแล้ว
ตาย
อาหารก็เลยจืดชืดไปเหมือนงานศพเนาะ
ค่ะ
ครับ นะครับอันนี้ก็เป็น
เป็นไปได้เนาะ
ความคิด
ครับ
<laughs>
เป็นเจ
ให้ข้อ๊คิด
ป้าบรรเย็นนะครับก็เป็น
ให้ข้อคิด
แกก็เป็นเจ๊ เจ้าของฟาร์มวัวนะฮะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อฟาร์ม
เออ
ฮะ
มานี่น่ะ ที่มองไปเนาะเห็นแต่เขาปลูกหญ้ากันทั้งหมดเลยไม่เห็นมี
โอ้แบบ
นาน่ะทำนาน่ะไม่เห็น
โอเขตนี้ไม่มี
เหรอ
ครับถ้าตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ เอาง่ายๆเนาะ สีคิ้วมา
ค่ะ
สูงเนินสีคิ้วมาเนี่ย เขาจะเลี้ยงวัว นะครับเลี้ยงวัว
แต่เรา
ครับ
ก็เห็นว่ามันหลาย สายพันธุ์
ใช่
ของหญ้านะ
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่ที่นี่เนี่ยเรื่องการ ปลูกหญ้าเนี่ยยังสู้เขต สกลเขตร้อยเอ็ดเขตสารคามกาฬสินธุ์เขาไม่ได้ แต่ว่าที่นี่เลี้ยงวัวเยอะนะครับคุณป้าบรรเย็นแต่ว่าการปลูกหญ้าเนี่ยยังน้อยโคราชนะครับ เผลอๆสู้แถวบ้านเราไม่ได้แถว สุรินทร์แถวนนท์ไม่ได้นะครับ
ไปดูแถวชัยภูมิ
ใช่เขตนั้นเขา ลงปศุสัตว์จริง ที่จริงจริงๆที่นี่มีไอ้ศูนย์วิจัยเลยนะปากช่องอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
แหล่งก็เป็นเนินเลยเนาะ
ใช่ใช่เป็นแหล่งที่ควรจะปลูกแต่ว่า มันจะเป็นแต่เป็นเนินเนินเขาจะ ปลูกมันปลูกอะไรกัน ครับข้าวอะไรนั่นแหละที่ป้ามันเย็นไม่ค่อยเห็น จะปลูกมันปลูกข้าวโพดปลูกอะไรกัน นะครับก็เลยคุยกันเรื่องหญ้า ก็จะมีเขตอำเภอขามทะเลสอนั้นก็ปลูกเยอะอยู่ นะครับ แต่เขตขึ้นมาสูงๆเนี่ย ก็
แถวเราแถวภาคเรากับ
ปลูกกัน
ข้าวส่วนใหญ่
ใช่ใช่ปลูกข้าวกัน โคราชก็อาจจะเป็นเพราะปีที่แล้ว
ที่เนินทางนี้ที่เนินสู ทางนู้นเนินต่ำ
ใช่ใช่ครับตรงนี้สูงค่ะสูง เขาเรียกที่ราบสูงโคราช
หมดมีแต่อำเภอ
ก็เลยคุยกันเรื่อง
มีแต่พอแต่ชื่ออำเภอก็เนินสูง
สูงเนินครับสูงเนินอำเภอสูงเนิน <laughs> อำเภอสูงเนิน <laughs> ครับ เข้าห้องน้ำมา ข้างในเขาจะมีการนำเสนอนะฮะ มีการศึกษาดูงานนำเสนองานกัน นะครับ ทาง เขื่อนก็ได้นำเสนอ ผลงานอะไรต่างๆเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทาง ทีมงานก็ นะครับแยกย้ายกันออกมานะฮะ ก็เดินกันไป นะครับ บางส่วนก็ ไปขึ้นรถกันแล้วนะฮะ บางส่วนก็ กำลังรอเพื่อนกันอยู่ นะครับ นี่นะครับ มาเด้อมาทัวร์ ลำตะคองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับสวัสดีครับ